เอาได้เอาโตได้
นี่เละเละน้ำกันสงกันนี่เลยนี่
มือนี้มันเล่นโค้งครับมาโค้งครับพี่น้องมือนี้ เน้นหน่อยก็มาครับ
นี่บักเดือก็มีครับมองมึงเนี่ยเดือเอาพุ่มเดือนี่นี่โอเคไงลงมาเลยนี่
เน้นไงก็มาครับ
มันมันตัน
นำทีมโดยอบต
ตั้งอยู่ถึง
ครับครับมา
มันมันอันนั้นได้อยู่อาจารย์ เอาต้องมันมีต้น
สจมันจะมาน้ำก้นอยู่
ตัวนี้เป็นต้นหินอยู่หินกับต้นเด้อ
โอ้ฮัลโหล สจบ่
ครับ
มานี่เขาต้องเอาหินหองหินเอาทางทาง
นี่ใส่ป่า
อืม
สาดใช้กำลังลงมาอีแตนเห็นอีแตนมาแล้วบ่ใส่โทษแล้ว
ยังโตนี่
นั่งอยู่กกเดือเนี่ยจะคือบอ
บักเดือนะครับนี่เดือปอง
แล้วรีบไป
อยู่ห่มบักเดือโอ้
เดือกินหมากอยู่ครับมันหักกันมัน
บักเดือบักเดือปองบ่นี่
แม่นี่กาแฟมาเอาแม่นี่
บ่บ่ครับเดือกินหมากครับ
เออเดือกินหมากได้ได้
มันก็ฟาด
เบิดเบิดเบิด
หวานนั่นได้หมาก
โอ้
ฮอด ร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ
นี่ครับบริเวณ
ตอนนี้มันร้อยแปดสิบร้อยกว่าสิบประมาณแปดสิบบาท
แม่น้ำโขงชายแดน ไทยลาวครับ ตำบลโคกกงครับบ้านมุงเขียวครับ
เขาบอกเธอก่อนเขาบอก หันบอกเธอก่อนมันกับอะไรคือเอาไปใส่มันก็ได้
ญาติโยมได้นำคณะสงฆ์มาสันเพลครับที่ริมแม่น้ำโขง
เงินเขามัน
รวมเบิดจักบาทครับ
ฮะ
รวมเบิดจักบาท
นี่ ใบซัมใบตองกุ้ง
ไปเสิร์ฟเนี่ยเป่า เป่า เอาน้ำแข็งใส่จอกเลย เอาน้ำโคกใหม่คอยฉันนะ
หกหมื่นพอเด้อเนี่ยใส่ให้นี่
งามขนาดไปหลอบนายเนี่ยเลย เป็นยี่สิบล้านอยู่
เอาเอาทางน้ำแข็งอ้อมันเนี่ยทางหนึ่ง
นะครับช่วงนี้ก็จะลงไปเก็บผักครับพี่น้อง เก็บผัก มากินกับตำบักหุ่ง โอ้เน้นหน่อยเล่นน้ำแล้ว
สิไปใช่บัดนี้
ไปใช่ครับ
ฮะ
โอ้ไปใช่ครับไหนครับ
บ่ได้ไปใช้
บ่ บ่ สิไปใช่ครับ
ฮะ
สิไปใช่ครับ
ไปดอนก่อน
เดี๋ยวผมไปนำครับ
ไปบ่ได้ทุกอย่าง
เจอบ้านดอนผมแลนใส่
เอาเน้นหน่อยเดี๋ยวไปเป็นตัวประกัน
ไอ้เป่า
ไปใช้สิไปหุ่นบ่ตอนนี้
และไอ้เป่าและสีแหลมดีเขาบ่ได้
ไปเก็บผัก
ผมเป็นรับนี่นะครับ
ฮะ
รับไง
นี่ พอขึ้นพิษที่สนะ
นั่งสมาธิ
ลงที่บูมา
มันจะไปชมชมวิวบรรยากาศ
เหรอ
เจ้าได้พูดนี้เหรอ
เกี่ยวไข่ไหม
คุณนะครับแล้วคุณนะครับแล้วไปต่อไปต่อ
เหยียบขึ้นครับเหยียบแล้ว
ไป โอ้ห่อนก้น
ทำกับเด็ดอ้อโอ้ย
สาวด้วยครับ
เอาบ้างเลย
ฮะ
สาววุฒ
ไปนั่นต้นนะนี่เห็นบ่ทำตัวอ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊
แกบ่
ซื้อหูหือนั่น
แกบ่
นี่
เอาขึ้นเนาะ
เจ๊มันที่ไปได้
เนี่ยเอา
ไปไหนไหม ไปโลดเฮือนใหญ่ก็ดอกกระเดียเนาะ
ขึ้นมาอีก
โอ้มันต้องดึงให้มันมีผู้ไปให้ตกนั่น
โอ้เนี่ย
อยู่ช้างยัง
มันมีเสื้อตั้งห้า
มันสิบ่จมบ่บัดนี้เขาเอานั่นเจ้ามาเลย
เอาอีกทาง
ไปไปนะ
อันนั้นเด้มันลอยอยู่แล้วเนาะ นั่นเด้อันนั้นอยู่น้ำนิดหน่อย
เสือกเสียแล้ว
อยู่นี่แหละบ่ไปใช้แล้ว
จะให้เข้าปากเด้อ
เย็นดีเนาะอาจารย์ครับ
เย็นเนาะ ทั้งพุ่นแกล้งมาทั้งลุ่มผู้
มันและแกล้งนะครับ
โอ้ นี่คือใช้จอใช้สนะ
นี่
นี่ เนาะครับบริเวณโค้งครับแม่แม่น้ำโค้งครับ บ้านมงเขียวครับ
เป็นเป็นเดินแม่นอยู่เป็นนี่ เป็นพุ่มเนาะ
เอาโลด
มันเป็นพุ่มดิ
หนวดไข่ก็เอาโลด
เส้นอยู่ไม่ปอบ
จะเรื่องมันเป็นไงเหร
มันพวกงาม
ยางห้าเลาะเบิ่งเอานี่แหละ จอดไว้นี่แหละ
ต้นนี้ยังอะไรต้นบักเบ้นบ่
ใช่ครับ
นี่ พุ่มนี่ ยอดบักนาวน้ำนาวเนื้อน้ำมันนั่นแหละ
ใช่
นี่ บักนาวนะ
กินได้บ่ครับ
ได้เลยเนาะ
โอ้ยแห้งกว่าอีก
น้ำ
แม่นบ่ครับตัวนั้น
หืมแม่เอาโลด มาหาผักครับพี่น้องนี่เด้นี่ ยอดบักนาวน้ำบ่จากปงแล้วยามนี่มันอันนั้นแหละ ว่าอยู่พี่ก็คักได้นี่ได้ อยู่พี่ตาเป้านี่คักนี่โฮมตัวนี้ ฮะ เจ้าว่าบ่ คักได้แถวนี้ก็ได้ เนาะครับพี่น้องโอ้ มาเลาะแกงครับ อยู่แกงบ้านมงเขียวเด้อครับพี่น้องมือนี่ มันต้นไม้ใหญ่นะ ครับพี่น้องผักอันนี้ก็กินได้หมดเด้อครับนี่ กินกับจำปูจำปลาครับ เป็นยอดไข่ ยอดหยังกินได้หมดครับ นี่ครับอำเภอกะหากันครับ ต้นไม้งามครับพลานหินมีช่อนช่อนขี้งัวด้วยครับพี่น้อง งัวขี่แบ่ครับของ ทางพังสปปลาวเพิ่นเลยลงมาหากินหาอยากครับแถวนี้ครับ พี่น้อง นี่ ผมเพิ่นมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆครับพี่น้องคมงามครับพี่น้อง ต้น เนาะครับพี่น้องโอ้นั่งเล่นนอน เว้นห่อนๆมาสินอนรับดีนะครับพี่น้องนี่ บรรยากาศนี่ครับ ต้นต้นไม้ตามจริงมันก็สิขึ้นชื่ออยู่ครับเวลาน้ำมาแล้ว มันก็สิพัด <coughs> เฮ็ดให้ต้นไม้ ซีครับพี่น้อง ตัวได้เกาะบ่อยู่กันล่มเนาะครับพี่น้อง หักเนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นสันดอนทรายเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับพี่น้องเป็นดอนเป็นดอนเป็นโน่นเป็นโน่นอยู่ครับพี่น้อง สันดอนทรายเนาะครับ ครับ ภาพบรรยากาศก็งามๆครับพี่น้อง งามครับพี่น้องงามครับ เราเห็นบนป่าทุกนี่ก็สิเป็นดอนทมเด้อครับพี่น้องขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง ทหารก็เจ้าบ่ให้ขึ้นครับถ้าอยู่กลางโค้งอยู่ใดครับพี่น้อง ถ้าขึ้นสิขึ้นดอนทมนี่ขึ้นบ่ได้ครับ เพิ่นบ่ให้ขึ้นครับ แถวนี้ก็สิมีแต่ห้อยตีนงัวครับพี่น้อง
น้ำก็เย็นๆได้ครับ พออาบแล้วน้ำเย็นๆบ่มีเนาะ
พูนขึ้นห้อมพูน
ไม่พอจะสันแล้วบ่ครับ
ยังนะ
มันจะบายแล้ว
หลังจากเราเก็บผักแล้วเราก็สิขี่เรือกลับเนาะครับพี่น้องก็สิเลาะชมวิวขึ้นไปในข้างดอนน้อยอีกจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง
นัดโก
เลาะขึ้นไปเบิ่งชมบรรยากาศเนาะครับพี่น้องเนาะ
ไปถามมึงอีด้านน่ะได้บ่ป้าน่ะเอาเอาให้โลนึงว่าซั่น เออ ว่าโลละร้อยนะ นี่ โอ้
บรรยากาศ
ฮะ หาปลาจ้ะครับ ชาวประมงไทยบ้าน <laughs> มันยังนั่งกับมือกับเวทอยู่หุ่นอยู่
ผู้เลิกผู้เลิกควักเอาไว้
ไอ้
เนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ